ฟันงบฟังหูเทือนหมดถูกไหมแล้วมาวันนี้ North East ก็บวกตามมาติดๆตายก็มั่นใจถูกไหมครับ
ทีเดียวนี้ก็บวก
บวกเขาทำยังไงก็บวก เพราะมันกับนัดกันสนุกกันนะ บวกมันสนุกสนาน
ค่ะ
ใช่ไหมตาล
เรียกว่า
ค่ะ พี่ไก่เท่าที่ตานฟังพี่ติแชร์งานเมื่อกี้
เออ
พี่ติเขาค่อนข้างจะเน้นไปในฝั่งของเซลล์ประจำใช่ไหมคะที่จะให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจ่ายค่าแนะนำและดึงคนเข้ามาจากประสบการณ์ของตาลนะการแนะนำการให้เซลล์ประจำแนะนำเซลล์ประจำหรือเซลล์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเซลล์ประจำจะค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยอยากแนะนำใครเข้ามาเท่าไหร่แต่ว่าตาลจับสังเกตได้ว่าเวลาที่พี่ติเขาพูดจะให้เซลล์ประจำของเขาหาคนเข้ามาเขาอาจจะตั้งพื้นที่ขายไว้เรียบร้อยยกตัวอย่างเช่นอยากได้เซลล์ไปยืนที่ตลาดนี้ช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้ใครแนะนำเข้ามาให้500ต่อวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เซลล์ประจำเนี่ยกล้าแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาเขาไม่ต้องมากังวลว่าเซลล์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะมาเบียดพื้นที่ขายเขาหรือเปล่าก็เลยประสบความสำเร็จจากประสบการณ์หน้างานของการนะอย่างจูนอย่างเงี้ยจ่ายเยอะกว่านี้อีกค่ะจ่าย week ละ500 8 เดือนติดต่อกันก็ยังไม่ได้เซลล์ใหม่เข้ามาจากเซลล์ประจำเลยน่าจะเพราะว่าแค่พูดว่าอยากได้เซลล์ใหม่1คนแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปลงที่ไหนเซลล์ประจำในศูนย์เนี่ยเลยไม่กล้าแนะนำใครเข้ามา key point ตรงนี้ตาลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตาลจะไป เล่าให้เย็นฟังนิดนึงว่าถ้าอยากได้เซลล์ใหม่ๆจากเซลล์ประจำของเราอะเราต้องระบุไปด้วยว่าเซลล์ใหม่ที่เราเข้ามาเราจะไว้ที่ไหน มันถึงจะได้เข้ามาอันนี้ค่ะ key point ที่ตันคิดว่าตันฟังแล้วตันไม่ได้ไป
ตาลคืออย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เหลือเขาไม่ได้สร้างจุดให้ก่อนนะ
ค่ะ
คือเซลล์เขาเนี่ยมองออกแล้วว่าแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาจะให้ไปลงตรงไหนคืออย่างนี้อันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าทีมของไอติเนี่ยมันเป็นทีมเซลล์ที่ค่อนข้างจะแข็งแรง
ค่ะ
เขาเป็นทีมที่ดีจริงๆก็ได้ที่พี่ติดตามมานะเขาไม่ได้ไอติไม่ได้คิดว่าขนาดนั้นว่าไปหาคนว่ากูจะให้ลงตรงนี้ไม่ใช่เซลล์เขาเอาเข้ามามันจะไปลงไหนเรื่องเองเลยแต่ด้วยความว่าทีมเซลล์เขาเนี่ยมีความแข็งแรงมีความเข้าใจงานอยู่กันมานาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเน้นในเรื่องของการขายตรงมาโดยตลอดแล้ว นะเขาเป็นคนที่ว่าพลิกแพลงมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเซลล์เขาเนี่ยจะมีลูก
ค่ะ
มีความเข้าใจในงานมากเป็นพิเศษเขาไม่ได้กำหนดไว้ก่อนนะเซลล์เขาเป็นกำหนดเองนะ
อ๋อค่ะ
แสดงว่าทีมเขาแข็งอยู่ก่อนแล้วเนี่ยที่สำคัญ
ใช่อ่ะ
นะทีมเขาแข็งคือตีเนี่ยเป็นคนสร้างทีมแข็งมาโดยตลอดแล้วเขาก็คุยกับทีมตลอดเขาคุยกับทีมตลอดว่าควรจะขายยังไงคือทีมเขาเนี่ยมาเรียกว่าวิชาเรียกว่าเอาไงอ่ะก็ดิ้นรนกันมาโดยตลอดไงทีมเขาแข็งอยู่แล้ว นะไม่ได้แบบคือ
ค่ะ
เซลล์เขาเป็นคนกำหนดเองเลย นะครับอย่างเนี้ยเซลล์เขา
ถ้าอย่างนั้นพี่ติก็คือใช้จุดแข็งของตัวเองให้เกิดประโยชน์
ใช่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 
นะ ใช่แต่พื้นที่ตาเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นทั้งเอเย่นก็ใหม่แล้วก็ทีมเซลล์ก็ใหม่ด้วย คงต้อง เขาเรียกอะไร <laughs> ไม่มีจุดแข็งตรงนั้นค่ะเสีย ก็อาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะกว่าของพี่ตีนิดนึงอ่ะกันว่า ถ้าของพี่ตีจ่ายปีละ 500แล้วเซลล์ยอมแนะนำมาสุดยอดแต่ว่าในเซลล์พัทในส่วนของเซลล์พัททำ200ก็ได้คนใหม่แล้วนะคะพี่ไก่แค่200
ใช่คืออย่างนี้การ คือต้องยอมรับว่าติเขา
บาท
ผมเข้าใจเพราะว่าของติเองเนี่ยเขาเองเข้าใจพื้นที่และงานหลักของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของเขาก็ยังเป็นตลาดในส่วนอุตสาหกรรม
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้ที่เดี๋ยวป้าสรุปว่าทำไมเซลล์เรื่องแข็งเพราะรายได้อุตสาหกรรมมันกินแล้วอิ่มไง ไล่ก็ไม่ออก
ค่ะพี่ไก่
ตอนนี้สั่งมันทำงานอื่นมันทำ
ค่ะ
นะครับเพราะมัน
เอายอมทำยอมทำเพราะไม่อยากเสียงานใช่ไหมคะ
คุณนะคุณเข้าใจประเด็นตรงนี้ไหมล่ะตอนนั้นที่เขาแข็งเพราะว่าเขาได้สัมปทานดีอยู่แล้ว
เข้าใจพี่ไก่
ตอนนั้นพอไปทำงานอื่นต่อเขาก็ทำได้หมดแหละ
แต่เวลาไปส่งโรงงานเนี่ยมันไปส่งจุดเดียวเนี่ยมันลงปึ้ม1,000ไม่ใช่แบบว่าต้องอาศัยประมาณ30 ล้านถึงจะได้ยอดก้อนหนึ่งเพื่ออยู่ได้เหมือนของแบบฝั่งนั้น
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเขาดูร้านค้าหมดแล้วไงเขามาลงไม่กี่จุด ก็ที่ติเขาสรุปไปคุณเข้าใจถูกต้องแหละ
ใช่ใช่ค่ะ แสดงว่าพี่ติเขาก็คือใช้จุดแข็งในหน้างานของเขามาต่อยอดด้วย
แต่คือว่า ถูกต้องเขาเข้าใจพื้นที่ไง
ว่า ค่ะพี่ไก่
นะแต่ว่าเราก็ดูบางอย่างที่เขาเอาไปใช้มาพูดในแง่ที่ว่าแล้วก็สอดรับกับที่นัทอธิบายมันก็มีบางเรื่องซ้อนๆกันอยู่เหมือนกัน
ถ้าพี่ไก่ไม่พูดตันนึกไม่ออกนะเนี่ยว่าใช่เซลล์ที่ส่งโรงงานอ่ะเขาจะใช้เวลาทำงานน้อยน้อยกว่าเซลล์บ้านนอกอย่างเซลล์ตาลอ่ะ
เออ
ค่ะ
แต่อยู่ก็อธิบายเดี๋ยวเป้าเขาเข้าใจ ใช่ไหมความแข็งเนี่ยเพราะพื้นที่มันโอกาสในการสร้างทีมที่แข็งเนี่ยเพราะมันสามารถทาน
ค่ะ ค่ะ เวลาเขาเหลือด้วย
ใช่ใช่ครับ
เวลาเหลือด้วยรายได้ก็มากพอด้วยแต้มโบนัสก็ถึง
แล้วอยู่ ก็ต้องปรับงานให้บอกว่าคุณนั่นแหละ
ค่ะพี่ไก่
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเข้าใจในหน้างานพื้นที่เขาก็ถึงทำได้ประสิทธิภาพในการทำงานในพื้นที่ได้เก่งเนี่ย
ค่ะ
แต่
ใช่
พื้นที่ลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยที่จะเป็นตัวอย่างที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นอยุธยา เห็นไหม
ค่ะ
อยุธยามีจุดอ่อนเยอะที่ของให้ใครนะนั่นดูแลอยู่ ถูกไหมครับเขตพื้นที่อุตสาหกรรมอย่างอยุธยาหรือพื้นที่อุตสาหกรรมอย่างอย่างสระบุรีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะเทคนิคเขาตีไปใช้ได้ประโยชน์เยอะเลยนะ
ค่ะพี่ไก่
แต่ว่าถ้าเป็นไอเซลล์ประจำของติดของตาเนี่ยมันเดินทีไปไกลๆอ่ะ
ไม่เหลือเวลาแล้วค่ะไม่เหลือเวลาเตรียมนมหรือว่าเตรียมอะไรก็ไม่ทันไม่มี
มันไม่เหลือเวลา แต่ของ
พื้นที่เขา
เวลาแพ็คเพิ่ม
ตรงๆไง
ตามพื้นที่เขากรองแล้วลงไม่กี่ลงไป4 ลายก็เต็มแล้วไงแต่ยอดเยอะแล้วมีเวลาไปเล่นอย่างอื่นได้ไง นะ
ค่ะ
ตัวอย่างของติชัดๆอยุธยาหรือจังหวัดพวกอย่างเงี้ยที่คล้ายกันนั้นน่าจะปรับงานได้เร็ว
ใช่
ก็ยกตัวอย่างตีเขาบอกงี้ไงว่าของเขาเนี่ย เขาจะมีกะคนที่เลิกงานเนี่ยทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันรถจะติดกันในนิคมตรงนั้นเนี่ยที่ไฟแดงของเขาเนี่ยเขาก็เก็บตรงนั้นได้อีกบางทีมีกะเช้าออกอีกเขาก็เก็บตรงนั้นได้อีก
อ๋อ
นั้นที่เขาเป็นวงกลมแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เป็นจุดเด่นมากคือทีมเขาเนี่ยมีความถูกปลูกฝังในเชื่อเรื่องของคุณภาพสินค้าว่าต้องเย็นต้องดีตลอดมันก็เลยทำให้เกิดกระแสภายในพื้นที่เขาว่าถ้าซื้อนมบีเนเก้นจากเซลล์เราเนี่ยคุณภาพเนี่ยแน่นอนเย็น มาตรฐานสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆสะสมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนมันเริ่มพอไปขายไฟแดงเนี่ยคนก็เห็นปั๊บเนี่ยแทนที่เขาจะไปเข้าไปซื้อในห้างหรือไปซื้อตรงไหนเนี่ยเขาก็ซื้อตรงนั้นด้วยความสบายใจไงเพราะมาตรฐานก็ถึงไม่เจอนมอุ่นว่างั้นเถอะ เย็นธรรมดาไม่มีเลยเจอแต่เย็นเจี๊ยบอย่างนี้แหละเนี่ยก็ทำให้ขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ
เข้าใจไหมพอเขาปรับงานมันก็เลยเกิดเป็นผลงานที่เร็วไม่จำเป็นต้องนักเรียนเสมอไป
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่าไม่ต้องเป็นนักเรียนขายชุดที่น่ารักนะ
ค่ะ
มีวันหนึ่งนะเขาบอกว่า
ค่ะ
ลูกสาวเขาขายไฟแดงอยู่คุมทีมอยู่ลูกสาวเขามีวันหนึ่งวันเสาร์เลยที่ไม่รู้ขายคนเดียว102 ชุดเนี่ย ลูกสาวเจ้าติเนี่ยรวยมากนะเนี่ยมีเงินสดเป็นแสนเนี่ย ขายไปไหนไอ้ที่ เนี่ยขายทีแล้วบางคนขาย80 ชุดไปหนึ่งวันเนี่ยเพราะอะไร บางคนบอกเซลล์ขายไม่ดีเพราะว่าคนเขาซื้อนักเรียนด้วยความที่น่ารักใช่ตอนแรก มีส่วนไหมมีส่วนแต่วันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยซื้อด้วยคุณภาพ มันมาถึงจุดนั้นแล้วนะฝากไว้ด้วยเนี่ย
ต่อมาเราจะปรับงานยังไงเพราะว่าพื้นที่คุณไม่ทุกมิติเลย ใช่ไหมร้านหนึ่งข้ามไปทุกกิโลหรืออย่างวิธีการของคุณน่ะมีทั้งกลมมีทั้งบานมีทั้งกว้างมีทั้งอะไรเป็นอะไรคุณแก้ไงเอาสรุป
คือ ด้วยความที่เซลล์ประจำดันอะไม่สามารถมารับ job อะไรเพิ่มเติมได้แล้วเพราะว่าเขาค่อนข้างเวลาแน่นแล้วค่ะพี่ไก่ของตาลน่ะยังไงก็ต้องรับ จำนวนเซลล์ขึ้นมารับหน้าที่หลากหลายแบ่งหน้าที่กันไป
อ๋อ
ค่ะยังไงก็ต้องเพิ่มจำนวนคนได้อย่างเดียวค่ะในคนที่ดันมีอยู่ในระบบอยู่แล้วอะคิดว่าไม่ได้อยากจะเพิ่มงานให้เขาแล้วค่ะใช่
อ๋อที่
เราจะทำยังไงให้บวกมี
จะต้องนะ
นะดูแต่พี่นัทไม่ไหวแล้วนะ
ก็ แซงพี่นัทเหรอ
พี่นัทบวก พี่นัทก็บวกไป45คือบวกไป30เป๊ะของภาคคุณอ่ะ
ทำเต็มที่เลยค่ะพี่ไก่ ค่ะก็ตันทำได้คือ recruit คนเข้ามาทำทั้งพาร์ทไทม์จะพาร์ทไทม์ตลาดนัดพาร์ทไทม์แยกไฟแดงหรือว่าตัวหัวหน้าทีมก็ต้องเป็นคนใหม่ที่คัดเข้ามาในทีมเซลล์ที่ไม่ได้อยู่ในระบบอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ทุกคนทำงานแบบ ว่าไม่แน่นจนเกินไปนมก็ถูกแพ็คเตรียมทันเวลาสามารถควบคุมคุณภาพได้คือเพราะเขามีเวลามาดูแลคอยเติมน้ำแข็งเติมความเย็นให้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเซลล์ที่วิ่งเขตอยู่แล้ววิ่งเขตเฉยๆก็ปล่อยไปไม่ได้ไปบังคับเขาทำอะไร
แต่
ค่ะ
อย่าให้ ไอ้นั่นมันได้ใจมากว่ามันจะเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีที่2ติดต่อกัน ดูอย่างแมนซีปีนี้ซิ ถูกไหมเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยโอ้โหอยู่อันดับ7อันดับ8ใช่ไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแซงเลยแต่ทำตัวเหมือนไอ้เป๊ปหน่อยซิแมนซี่ นะไม่แน่นะ
เขาดูวอลเลย์บอลเขาไม่ดูบอล
อย่าเพิ่ง
การดูต้อง
ให้มันได้ใจอย่าให้มันได้ใจเมื่อกี้ดูมันแม่มันจิโกมันจิกีน่าดูเลยพูดจาโอ้โหจัดฉานอย่านะ ให้รู้ไผเป็นไผ อย่าให้ง่ายอย่าให้มันทำงานง่ายมากนะ อย่าลืม
ค่ะ
เสียไม่ได้ทำงานง่ายเลยนะนี่พยายามนะ
นะเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวกลัวเสียแบบ ต้องมาอย่างนี้ไม่ได้นอนมา
ยังมีกรุงเทพอีกกรุงเทพจริงๆนะถ้าทำงานถูกหลักเนี่ยโตง่ายกว่าพวกเราเองเยอะแยะเลยแต่ไม่เจอเดี๋ยว เดี๋ยวยัง
กรุงเทพต้องการวัคซีนค่ะตอนนี้กรุงเทพ
ตอนนี้แดงแผลในกรุงเทพ
ใช่ถ้าพูดจริงๆเนี่ย
ค่ะ
คือจะไปเขตไหน
เขตเจ้าตีเขาต้องตู่ล็อกแดงแดงแจ๋แน่ๆโรงงานปิดตั้งกี่โรงอ่ะจริงๆมันเดือนนี้ถ้ามันไม่ค้นพบงานใหม่นะหรือไม่มีการดิ้นรนแล้วทีมเขาไม่ดีจริงเนี่ย เสร็จเลยนะ เนี่ยถ้าปรับงานไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยนะ อาจจะต่ำกว่า2 ล้านด้วยอย่าไปพูดถึง2.6 ล้านเลย แต่จริงไม่ได้พูดเล่นเลยเนี่ย นะ มันอยู่ที่การมองงานวันนี้ แล้วการสร้างต่อเนื่องอย่างที่ว่าไงพอเขามาถูกหลักด้วยความที่เขาเน้นคุณภาพของสินค้าตลอดที่อยากให้ทุกคนเน้นนะถ้าวันหนึ่งเราจะขาย hand to hand เนี่ยนะสิ่งที่เมื่อกี้ติพูดเนี่ยซึ่งเราย้ำมาโดยตลอดบริษัทเห็นเช่นกันเลยว่าคุณภาพสินค้าต้องเย็น แล้ววันหนึ่งเนี่ยลูกค้าเราจะสะสมมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าตรงไหนที่เราไปเติมโอกาสเข้าไปในการขายเนี่ยลูกค้าเห็นเนี่ยเขาจะ ไม่ลังเลเลยที่เป็นลูกค้าที่จะรีบซื้อของเราในทุกๆจุด เพราะอะไรเขามั่นใจในสินค้าในคุณภาพของเราอันดับหนึ่ง
แสดงว่าพื้นที่ของพิติเขาเนี่ยความเย็นของหยาคูสู้พิติไม่ได้แล้วไง
สู้ไม่ได้ความเย็นสู้ไม่ได้
ต้องไปใช้ของแถมแล้วไง
เอางี้ดีกว่าคิดดูไหมเมื่อกี้ติ๋มเล่าเห็นไหมขนาดเซลล์สองคนไปเจอกันอีกคนบอกให้น้ำแข็งมึงเริ่มน้อยแล้วหามึงรีบไปโทรหาเถ้าแก่ใช่ความเย็นไม่ดีหาเตือนเลยนะเห็นไหมเมื่อกี้ที่ติ๋มเขาเล่าให้ฟังอ่ะเห็นได้ป่ะ ถูกไหมครับเนี่ยคือว่ามันปลูกฝังจนถือว่าเซลล์เองเตือนเซลล์อีกคนหนึ่งเลยว่าเฮ้ยความเย็นมันไม่ดีแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ถูกฝังอยู่ในดีเอ็นเอเลยนะ
ดีเอ็นเอเลยฝังชิปเลยเนี่ยสำคัญมากเลยนะเนี่ย นะครับ
ต้องฝังไปเรื่องความเย็นที่สำคัญ
สำคัญนะอย่างพวกเราย้ำไปเรื่อยๆมันจะก่อผลได้แล้วเราต้องบอกกับเอเย่นว่าอันเนี้ยมันจะทำให้พื้นที่ของเขาเนี่ยเวลาเรา hand to hand ไปที่ไหนเนี่ยเขาจะมั่นใจเลยว่า hand to hand เราเนี่ยซื้อแล้วไม่ผิดหวังอันนี้สำคัญ ผมถามหน่อยฮะ you เคยซื้อเย็นเจี๊ยบวันหนึ่ง you ไปเจอนมอุ่นเนี่ยนมที่ไม่ค่อยเย็นเนี่ยเสียความรู้สึกไหมพี่เองเนี่ยวันนั้นซื้อไปที่วันนั้นอาละวาดไปอ่ะเจอเป็นนมไม่เย็นนะไม่ถึงกับอุ่นนะแต่ไม่เย็นโอ้พี่หงุดหงิดเลย กลับไปถึงบ้านนะจะกินทันทีก็ไม่ได้แช่ไป 3-4 ชั่วโมงยังไม่เย็นเลย ต้องรอถึงข้ามวันเย็นๆอย่างเงี้ยเสียความรู้สึกแล้ว ถูกไหมครับอันนี้สำคัญนะ
เจอเหมือนกันค่ะรอบหนึ่ง
ใช่ไหมเสียความรู้สึก
ไม่ใช่ตัว
ความรู้สึกเลย
ผมเองก็เดิน